นะเด็ก เขาต้องการอะไร เราจะได้ส่งเสริมนะสนับสนุนเขาถูกทางอะไรแบบเนี้ยถามเรื่อยๆนะ อ่าสักเดือนนึงถามครั้งหนึ่งหรืออ่าเรียนไปปิดเทอมถามครั้งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ว่าเออลูกสนใจอะไรสนใจอยากเป็นอะไรอะไรแบบเนี้ย นะฮะ อ่าอันนี้คือ อ่า ถามได้เรื่อยๆนะสำหรับ ลูกนะเราเราสามารถทำได้เรื่อยๆอ่านะฮะ จริงๆอ่ะผมก็เป็นเด็กบ้านนอกนะ ทางบ้านผมเนี่ยค่อนข้างลำบากนะแม่ก็เป็นแม่ค้านะตอนผมเรียนเนี่ยมหาลัยนี่ผมเรียนรามนะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะฮะ พอเรามีครอบครัวเราเลยไม่อยากให้ลูกลำบากอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดนะบางทีเราเลย อ่าเลี้ยงลูกแบบสบายนะไม่ค่อยให้ลูกทำงานบ้านให้เรียนอย่างเดียวนี้ไม่ถูกต้องนะจริงๆมันต้องควบคู่กันนะ นะฮะ นะช่วงนี้ก็ ส่งเสริมเรื่องการเรียนนะ เราดูว่าลูกเราเนี่ย ระดับการเรียนเป็นยังไงเรียนประถมเนี่ย ประถมเนี่ย พอขึ้นมห้านะ ขึ้นมห้าเนี่ยถ้าลูกเรานะอ่ามีความรู้แค่ปานกลางเหมือนลูกผมนะ ผมต้องติวนะแต่แต่ปห้านะปห้าปหกนี่ต้องติวแล้วเพื่อเข้ามหนึ่งมหนึ่งนี่จะสำคัญเลยนะเพราะมหนึ่งเนี่ยจะตียาวไปถึงมหกเลย นะฮะ มันจะมีส่วนสำคัญมากนะฮะ เหมือนอ่าลูกชายผมเนี่ยติวช้าไปหน่อยติวตอนอยู่อยู่ปหกแล้วนะส่วนลูกสาวเนี่ยอยู่ปห้าลูกสาวยังโอเคยังทันนะ ถ้าเขาไม่ใช่เป็นเด็กที่เรียนดีเรียนเก่งนะฮะ เราก็ต้องให้เขาอะไปเรียนเสริมนะเรียนเสริม เพราะว่าเดี๋ยวนี้การแข่งขันมันสูงนะถ้าเราอยากให้ ลูกเราเรียนโรงเรียนดีๆนะโรงเรียนดีๆ โรงเรียนดังๆนะฮะ แต่เหมือนผมเนี่ยผมเลือกเรียนที่ใกล้บ้านนะโรงเรียนใกล้บ้านแล้วก็ อ่ามาตรฐาน มาตรฐานค่อนข้างดีนะ แต่ไม่ใช่แบบดัง ติดท็อปของประเทศนะก็อยู่อ่าระดับกลางๆอะไรเนี้ยนะ เออแล้วก็ เราก็ค่อยไปเรียนเสริมเอานะค่อยไปเรียนเสริมเอา นะครับ นะอันนี้คือ มันอยู่ที่ตัวเด็กด้วยนะฮะอยู่ที่ตัวเด็กด้วยส่วนส่วนเราเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็เป็นฝ่ายสนับสนุนนะสนับสนุนอย่างเดียว นะฮะ ก็ที่บอกนะเบื้องต้น ถ้าลูกไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรทำอะไรระวัง วางกรอบให้ก่อนนะวางแนวให้ก่อน วางให้เขาเดินก่อน เดี๋ยวว่าเขาเดินไปสักพักอ่ะเขาเห็นข้างทางว่ามีอะไรบ้างเลยเนี่ยความคิดเขาก็จะเริ่มเริ่มเปลี่ยน นะเขาจะเริ่มคิด ว่าเขาอยากจะเรียนอะไรอยากทำอะไรแบบเนี้ย นะฮะ ถ้าเขาคิดได้นะทันภายในม.ต้นนะไอเนี้ยเขาจะได้เปรียบละ เพราะว่าม.ปลายเนี่ยจะเป็นพื้นฐานในการเข้ามหาลัยแล้วถ้าคุณเรียนม.ปลายผิดเนี่ยผมบอกเลยว่าเข้ามหาลัยเนี่ย ลำบาก นะ บางทีอ่ะคณะที่คุณอยากเข้าจริงๆอ่ะแต่สิ่งที่คุณเรียนม.ปลายอ่ะมันไม่เกื้อหนุนกันมัน มันไม่แมทกันแบบเนี้ยมัน มันก็ไปไม่ได้ นะฮะ ทีนี้ก็ ตามที่ผมบอกคือวาง วางแนวให้เขาก่อนวางแนวให้เขาก่อนวางแนวให้เขาเดินก่อนนะเพราะเขาไม่รู้นะเขาไม่รู้แล้วก็วางแนว นะแล้วก็ อ่า ก็ติวนะปห้าปหกนี่นะ สำคัญนะเป็นต้องให้เขาแน่นนะให้เขาแน่นเพื่อที่จะสอบเข้ามหนึ่งให้ได้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องโรงเรียนที่ว่าต้องได้โรงเรียนดีๆอะไรนะ แนวทางอาชีพกับรับราชการทางไหนเหมาะสมกับสังคมปัจจุบัน จริงนะ คนต่างจังหวัด นะเหมือนผมคนต่างจังหวัดที่ว่ารับราชการนี่ อ่าสำคัญ สำคัญ จริงๆเด็กยุคใหม่นะเด็กยุคเหมือนลูกผมเนี่ยเขาไม่สนใจราชการเลยนะเขาไม่สนใจราชการเลย เพราะว่า อ่าเขาคิดว่าราชการนี้เงินเดือนน้อย นะเงินเดือนน้อยแต่จริงๆคำว่าเงินเดือนน้อยแต่มันมีอย่างอื่นชดเชย นะฮะ ความมั่นคงนะความมั่นคงสวัสดิการสวัสดิการถึงพ่อแม่ลูกในคนคนในครอบครัวนะ อันนี้นะเด็กรุ่นใหม่จะไม่คิดถึงตัวนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้สวัสดิการส่วนนี้ นะแล้วก็ เอกชนอ่ะเงินเดือนอ่ะค่อนข้างสูงเด็กปัจจุบันนะเขาคำนึงถึงเรื่องเงินเดือนอย่างเดียว เพราะว่า คือมันมีของล่อใจเยอะนะ โทรศัพท์อะไรแบบนี้นะเขาอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ยซึ่ง มันเป็นราคาค่อนข้างสูง นะถ้าเขาทำเขาได้เงินเดือนน้อยเนี่ยเขาก็ไม่สามารถไปซื้อของพวกนี้ได้ ความเด็กคิดของเด็กรุ่นใหม่ นะฮะ นะฮะ จริงๆราชการนะผมบอกว่า มันค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่เก่งจริงไม่มีเส้นสาย นะ ค่อนข้างยากนะยากจริงๆเรียนเก่ง คนเรียนเก่งนะไม่จำเป็น ว่าก้าวหน้าทางอาชีพ ไม่ใช่นะ อ่าราชการเนี่ยมันมี มันมีขั้นตอนนะขั้นตอนหลายอย่าง ขั้นตอนหลายอย่างนะเยอะ ราชการน่ะ ที่บอกนะ ต้องมีเงินนะมีเส้นนะ หรือไม่ก็ต้องเก่งจริงๆต้องเก่งจริงๆนะเพราะราชการเขา เขารับไม่เยอะอ่าผมมีหลาน นะ หลานเนี่ยจบ ในร้อยตำรวจสามพราน นะร้อยตำรวจสามพราน ตอนที่เขาเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเขาก็มาอยู่ที่บ้าน นะมาอยู่ที่บ้านเนี่ยพอจบเตรียมทหารเสร็จเขาก็ไปเรียนในร้อยสามพรานต่อนะ ตอนนี้อยู่อยู่ตมแล้วนะก็ได้เป็นสารวัตรแล้วแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียว อ่าที่ผมบอกนะ ถ้าลูกตราบใดที่ลูกยังไม่มีความคิดของตัวเองนะ ว่าอยากจะเรียนอยากเป็นอะไรนะ ถ้าเราอยากให้เขาเป็นนะ เราก็ อ่า พูดนะ เหมือนพูดใส่หัวเขาอะเออทำไอ้นี้ดีนะ อ่าเป็นตำรวจเป็นทหารดีนะเราก็พูดสิ่งดีๆนะในอาชีพให้เขาฟังนะว่าถ้าเป็นตำรวจเป็นทหารเนี่ยมันดียังไงอะไรแบบเนี้ยนะ เราต้องพูดนะสิ่งสิ่งดีๆนะสิ่งดีให้เขาฟังอ่ะให้เขาอ่าฝังใจว่าเออเราต้องเป็นอันนี้ให้ได้นะ ถ้าเป็นแล้วจะดีนะดีเหมือนที่อ่าพ่อได้บอกแม่ได้บอกอะไรแบบนี้นะ อืม นะอันนี้ถ้าถ้าเขาคล้อยตามเราจนถึงเขาเขาจบแล้วเขาเขาสามารถอ่าเข้าไปเป็นตามที่เราต้องการได้นะ ถือว่าสำเร็จนะแต่ว่า ถ้าสักถ้าวันหนึ่งนะ ความคิดเขาเปลี่ยนไปนะไม่ได้เป็นไปตาม ที่เราคิด ที่เราต้องการนะไอ้นี้เราก็อย่าไปว่าเขานะ อย่าไปว่าอย่าไปขวางเขาก็ให้เขาไปตามที่เขาคิด ตามที่เขาหวังนะแต่เราดูว่าสิ่งที่เขาคิดถึงที่เขาหวังเนี่ย มันสามารถเป็นจริงได้ไหม นะไอเนี้ย เราต้องดูด้วยเพราะว่า อ่าปัจจุบันเนี่ยงานไม่ใช่หาง่ายๆนะฮะผมบอกเลยนะฮะงานไม่ใช่หาง่ายๆนะ คือ อาอาชีพในฝัน กับความจริงอ่ะ บางทีอ่ะมันไปด้วยกันไม่ได้เหมือนผมเล่าให้ฟังอ่ะ ลูกผมอ่ะครั้งหนึ่งเคยอยากเป็นนัก อ่าอวกาศนะนักอยากเป็นนักอวกาศนักบินอวกาศอะไรแบบเนี้ย ซึ่งความฝันความจริงอ่ะมันมันเป็นไปไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะ คือบ้านเราอ่ะ มันมันไม่มีอาชีพนี้นะมันไม่มีตลาด รองรับนะมันไม่มีตลาดรองรับ นะฮะ เราก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจนะ เหมือน ผมบอกลูกเสมอว่า บ้านเราอ่ะนักบินอวกาศมันไม่มีลูก นะมันไม่มีมันมีแต่ต่างประเทศนะ อ่าต่างประเทศซึ่งอ่า ค่าเรียนก็สูงแล้วจบออกมาเราไม่รู้ว่าเขาจะรับเราด้วยหรือเปล่านะถ้ากลับมาบ้านเราเนี่ยมันไม่มีนะมันไม่มีตลาดรองรับ นะ เหมือนนักวิจัยเหมือนกันบางคนอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์แบบเนี้ยอยากวิจัยนู่นนี่นั่น นะฮะ ถามว่าตลาดบ้านเราอะนักวิจัยอะนะในในฐานะที่ผมอ่า ได้สัมภาษณ์ลูกค้าหลายๆอาชีพมานะ นักวิจัยบ้านเราเนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะมีน้อย มีน้อยถามว่า คุณเรียนได้ไหมเรียนได้เรียนเป็นอาจารย์อะไรนะเรียนเป็นอาจารย์ นะฮะ มันก็อ่ามันก็ได้วิจัยมันก็ได้วิจัยหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นนักวิจัยมันก็มีแต่มันไม่ได้มี มากมายถ้าเราไม่ได้จบมหาลัยดังๆจริงๆนะ ค่อนข้างยากนะเป็นนักวิจัยค่อนข้างยาก ถามว่าเงินเดือนดีไหมวิจัยเงินเดือนไม่ดีนะถ้าทำเป็นนักวิจัยอย่างเดียวนะ อย่างลูกค้าผมเนี่ยที่ผมดูมานะ จบด็อกเตอร์นะเป็นนักวิจัยจบด็อกเตอร์นี้ เงินเดือนไม่กี่หมื่นเองนะ เงินเดือนไม่กี่หมื่นเองนะฮะ เลยเลยบอกว่าอาชีพในฝันกับความเป็นจริงอ่ะ บางทีมันไปด้วยกันไม่ได้ไอ้นี้เราต้องบอกลูกเราอะนะ นะ ก็ที่ผมบอกนะก็พยายามถามลูกไปเรื่อยๆนะ ว่าอยากเป็นอะไรหรือ เหมือนคุณเหน่งเนี่ยรู้แล้วอยากให้ลูกเป็น อ่าตำรวจทหารเราก็ ต้องพูดนะพูดให้เขาฟังสิ่งดีๆ ว่าเป็นตำรวจทหารแล้ว ลูกจะได้อะไร นะฮะ ลองดูครับลองดู นะ ยิ่งตอนเขาเด็กๆเนี่ยค่อนข้างจะ พูดง่ายนะก็พูดง่ายหน่อยถ้าถ้าเขาโตเนี่ย เขาโตแล้วเราก็ จะพูดยากแล้ว ถ้าเขามีความคิดของตัวเอง เด็กเด็กดื้อเป็นเป็นช่วงอายุนะเป็นช่วงอายุ เหมือนลูกผมนะ ลูกผมเหมือนกันเลยนะลูกสาวลูกชายเนี่ย ช่วงมสองนะเป็นเหมือนนั้นทั้งคู่เลยนะ การเรียนตกเกรดตก ลูกชายติดเกมติดเกมมากลูกชายนะ ไม่ค่อยสนใจการเรียนลูกสาวติดเพื่อน นะเกรดตกทั้งคู่เลยมสอง เป็นเหมือนกันนะ เหมือนเรื่องการเรียนนี้ผมบอกเลยเหมือนลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่ติวนะ เขาบอกว่าเขาเรียนนะเขาเรียนรู้เรื่องเขาไม่ต้องติว บอกโอเค ไม่ต้องติวก็ได้นะแต่ถ้าเกรดต่ำ เกรดตกกว่า เกรดตกกว่าเดิมตกกว่าเทอมที่แล้วนะ ไม่มีข้อแม้นะลูกก็ต้องไปเรียน นะ สุดท้ายเกรดเขาตกจริงๆนะ เขาต้องทำตามสัญญาต้องไปติว ไอเนี้ย เราต้องพูดให้ลูกเข้าใจนะเราต้องพูดให้ลูกเข้าใจ อย่าอย่าไป อย่าไปขวางเขาเขาไม่ติวไม่ได้ต้องติวให้ได้อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ เขาไม่ติวก็ไม่เป็นไรเราต้องสร้างเงื่อนไขให้เขานะ ถ้าไม่ติวถ้าเกรดตก คุณต้องไปไปติว แต่ถ้าไม่ติวแล้วเกรดไม่ตกเกรดดีขึ้นโอเคนะถือว่าเขารับผิดชอบตัวเองได้ นะ ความคิดของเด็กอย่าไปปิดกั้นนะยิ่งยุคสมัยเนี้ยมันมีสื่อนะสื่อเยอะ อะไรเนี้ย เราก็ พยายามให้เขาอยู่ในกรอบให้เขาเสพสื่อสื่อดีๆนะสื่อดีๆ อย่าอย่าเสพสื่ออะไรที่มันนอกลู่นอกทางอะไรแบบเนี้ยนะไอ้นี้ เรื่องสื่อนี้สำคัญนะเราก็ต้องระมัดระวังลูกนิดนึงนะ มือถืออย่าให้เล่นมากเกมให้พอมีประมาณเหมือนลูกผมลูกชายช่วงติดเกมนะ ผมให้เล่นสองชั่วโมงนะ เราอย่าบังคับเฮ้ยห้ามเล่น ห้ามเล่นนะ เล่นไม่ได้ยึดมือถือไม่ได้ นะฮะ เราก็ต้อง เหมือนคนโลกเหมือนคน เลิกบุหรี่อ่ะเหมือนคนเลิกบุหรี่อ่ะนะ คุณอยู่เฮ้ยห้ามสูบ สูบไม่ได้นะ แบบเนี้ยอ่ะไปหักดิบแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้นะมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนลูกผมติดเกม บอกอ่ะให้เล่นสองชั่วโมงนะวันหยุด สองชั่วโมงนะหยุดพักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง หยุด นะถ้าเล่นต่อครั้งนะ ห้ามเกินสองชั่วโมงแล้วหยุด นะ ถ้าเกินอย่างนั้นน่ะยึดโทรศัพท์ไม่ให้เล่น นะยึดยึดโทรศัพท์ไม่ให้เล่นมันต้องมีกฎเกณฑ์นะต้องมีกฎเกณฑ์มีข้อบังคับถ้าเราไม่สามารถบังคับลูกได้ตอนสมัยลูกยังเด็กนะ ถ้าลูกโตขึ้นมานะ อย่าหวังเลยไม่มีทางนะถ้าตอนเด็กเราไม่สามารถบังคับลูกได้ โตมาเนี่ยหมดสิทธิ์เลย ดูการ์ตูนไม่เป็นไรฮะดูการ์ตูนก็แต่ไม่ใช่ดูทั้งวันนะ โดยไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้นะ ดูได้ที่ผมบอกอ่ะสองชั่วโมงให้หยุดนะไม่ว่าจะดูอะไรนะ อย่าให้เกินสองชั่วโมงนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันมีผลต่อสายตาและสมองนะการเสพอะไรเยอะๆเนี่ย นะ ดูการ์ตูน ดูละคร เสพเยอะๆเนี่ยทำอะไร เด็กเพ้อเจ้อ ทำให้เด็กเพ้อเจ้ออยากเป็นเหมือนในตัวละครตัวการ์ตูน นะ เนี่ยทำให้เขาแบบ อ่าเขาอยากได้เป็นอยากจะเป็นเหมือนตัวละครเหมือนตัวการ์ตูนเนี่ยซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริงไง นะบางอย่างมันไม่ได้มีอยู่จริงอะไรแบบเนี้ย อันนี้เราต้อง อ่าต้องที่ผมบอกต้องควบคุมดูแลด้วยนะ อืม คือจริงๆนะที่ผมบอกนะ การ์ตูนบางประเภทอ่ะมันก็ดีนะมันก็สอนนะการ์ตูนบางประเภทอ่ะมันก็สอนนะ การ ดำเนินชีวิตนะ การเล่นนะการเรียนนะแต่บางการ์ตูนบางบางประเภทอ่ะเป็นการ์ตูนแบบเพ้อฝัน การ์ตูนแบบไม่มีในชีวิตจริงอะไรแบบเนี้ยนะ สนุกสนานนะเหมือนพวกยอดมนุษย์อะไรแบบเนี้ยนะซึ่งมันเป็นซึ่งเด็กชอบซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นฮีโร่นะอะไรเนี้ยซึ่งความจริงอ่ะมันมันไม่มีมันไม่มี นะอันนี้เราต้องอ่าอธิบายเขาเข้าใจแล้วก็มันดูได้นะดูเพื่อคลายเครียดดูเพื่อสนุกดูได้นะแต่อย่าให้เขาเสพเยอะไปนะ ที่ผมบอกอ่ะบางอย่างฮะมันมันเยอะไปก็ไม่ดี นะฮะ ให้ อ่าให้ดูพอคลายเครียดนะพอคลายเครียดที่ผมบอกนะไม่ว่าอะไรแล้วก็ อย่าให้เกินสองชั่วโมงนะ ที่ผมบอกอะ เพราะว่าถ้าเราดูเยอะเกินไปนะมันมันมีผลต่อ ยิ่งเด็กๆนะต่อสายตานะสำคัญมากเลยนะเหมือนญาติผมเนี่ยนะ อ่าให้ลูกดู iPad ดูโทรศัพท์เนี่ยนะ ทั้งวันทั้งคืนนะ ตานี่เกือบเสียนะตาเกือบเสียเลยนะ อ่าเส้นประสาทตาจอประสาทตาเนี่ยนะ นะนี้นี้ต้องระวังต้องระวังนะฮะ จริงๆอ่ะ มันเป็นนิสัยของเด็กอยู่แล้วนะฮะ ชอบดูการ์ตูนเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเด็กนะแต่อยากให้เสริมนะพวก อ่าอ่าอะไรสารคดีเออนะพวกสารคดีอะไรเนี่ยสารคดีเกี่ยวกับสัตว์อะไรนะ เออผมเนี่ย ผมชอบมากเลยนะตอนเด็กดูสารคดีนะปัจจุบันนี้ยังชอบเลยพวกสัตว์อะไรแบบเนี้ยนะ สัตว์แปลกๆนะสัตว์ อ่าชีวิตใต้น้ำอะไรนะนะ เพื่อให้เขาเปิดโลกมากขึ้นว่า ในโลกเราเนี่ยมันมันไม่ได้มีของรอบตัวเราอย่างเดียวมันมีของที่เรานึกไม่ถึงนะเยอะพวกสารคดีต่างๆอ่ะสารคดีอะไรได้นะ อ่าสุริยะจักรวาลเลยเนี่ยเออดูเป็นความรู้ด้วยนะอ่าสุริยะจักรวาลนะ ประวัติศาสตร์นะพีระมงพีระมิดนะ อ่าพวกประวัติศาสตร์พวกสารคดีอะไรเนี่ย ลูกลองไปดู ประเภทอื่นนะ สารคดีอะไรเนี่ยนะ อ่าเริ่มจากคดีสัตว์ก็ได้นะเพราะมันจะมีอะไรน่ารักน่ารักอะไรเนี่ยนะ มันก็อาจจะเป็น อ่าแนวทางหนึ่งแล้วเป็นการขัดเกลา อ่าอารมณ์เด็กด้วยนะให้ให้ให้เด็กอะ ใจเย็นขึ้นนะในการดูสัตว์ดูสารคดีอะไรเนี่ย ให้ความรู้ด้วยแล้วก็ แล้วก็จะให้ขัดเกลา นิสัยอะไรด้วยนะฮะ ลอง แนะนำให้ลูกดูนะเหมือนผมเนี่ย ผมจะซื้อนะ ผมจะซื้อนะแผ่นสารคดีมาให้ให้ลูกดูนะช่วงที่ลูกกำลังเด็กๆอยู่ นะฮะ เขาอาจจะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความน่ารักของสัตว์อะไรเนี่ยนะทำให้เด็ก ใจใจเย็นลง นะฮะลองดูลองดู สารคดีนั้น น่าจะเป็นสิ่งอะไรที่ใกล้เคียงกับเด็กมากที่สุดละ นะ ดีกว่าอย่างอื่น นะฮะนอกจากการ์ตูนแล้ว นะฮะ